สวัสดีครับพบกับเรา Professional Door นะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาอธิบายวิธีการติดตั้งโช๊คอัพและปัญหาที่เกิดกันนะครับ ในขั้นตอนแรกก็จะเป็นวิธีการติดตั้งโช๊คอัพนะครับแต่ทางเราจะขอแจ้งไว้ก่อนว่าจะเป็นเฉพาะบางงานนะครับที่เราจะเจาะรูสำหรับติดตั้งโช๊คอัพไปให้เลย โช๊คอัพที่เราจะมาติดตั้งกันในวันนี้จะเป็นของจาตันนะครับจะเป็นรุ่นตั้งค้างสังเกตที่ด้านข้างของตัวโช๊คอัพนะครับจะมีเป็นหัวสกรูปากแบนไว้ใช้สำหรับปรับเร่งตัวโช๊คอัพนะครับในการติดตั้งให้เรายึดที่หัวสกรูตัวนี้เอาไว้ฝั่งบานพับเสมอนะครับอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นด้านเรียบให้เราเอาไว้ออกด้านนอกนะครับ หลังจากนั้นนำตัวโช๊คอัพไปวางให้ตรงรูและขันสกรูติดตั้งได้เลยครับ ตัวสกรูที่เราใช้จะเป็นตัวสกรูหัวเรียบหกเหลี่ยมนะครับจะเป็นตัว M5 คูณ35นะครับที่ตัวบานประตูเราจะฝังเป็นน็อตตัวเมียเชื่อมติดในบานประตูไว้แล้วนะครับสามารถนำตัวสกรูตัวนี้ขันติดตั้งเข้าได้เลยครับ ต่อมาเราจะมาติดตั้งตัวขาของโช๊คอัพนะครับตัวนี้จะติดที่วงกบสามารถใช้สกรูขันได้เหมือนเดิมเลยครับ ชิ้นนี้จะเป็นขาที่ติดระหว่างตัวโช๊คอัพกับขาที่ติดกับวงกบนะครับตัวนี้ค่อนข้างสำคัญเลยครับในการติดตั้ง ขาตัวนี้ให้ขายื่นหาตัวเรานะครับให้ได้ระยะ90องศาจะเป็นวิธีที่ถูกต้องที่สุดนะครับ หลังจากที่เราใส่ตัวขาเสร็จเรียบร้อยตัวขาจะตั้งฉาก90องศาอย่างที่เห็นเลยนะครับแต่ถ้าเราใส่ขาผิดเราใส่ขาขนานกับตัวบานประตูประตูจะไม่สามารถปิดได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองสาธิตวิธีการติดตั้งแบบผิดวิธีให้ดูนะครับ การติดตั้งแบบนี้จะเป็นการติดตั้งที่ผิดวิธีนะครับตัวขาของโช๊คอัพจะขนานไปกับบานประตูที่ต้องอธิบายแบบนี้เพราะว่ามีการติดผิดค่อนข้างบ่อยครับตัวโช๊คอัพรุ่นตั้งค้างนี้จะทำงานได้ดีที่สุดอยู่ที่90องศานะครับแต่ถ้าเราติดตั้งตัวขาขนานกับบานประตูไปแล้วและเราดึงตัวเหล็กเข้ามาองศาในการเปิดจะเกิน90องศานะครับตัวขาจะยืดไปถึง180องศาเลยนะครับอธิบายแบบนี้อาจจะยังนึกไม่ออกหลังจากที่ติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะลองใช้งานให้ดูนะครับ สังเกตไหมครับหลังจากที่ออกแรงปิดประตูไปแล้วแต่ประตูยังหยุดนิ่งอยู่เป็นเพราะตัวขาโช๊คอัพมีองศาหมุนที่เกิน90องศาไปแล้วนะครับจึงทำให้ตัวขารั้งกับประตูไว้ประตูจึงปิดไม่ได้ครับ กลับมาในวิธีแรกที่ผมค้างเอาไว้นะครับวิธีนี้จะเป็นวิธีที่ถูกต้องนะครับให้ตัวขาตั้งฉากอยู่ที่90องศาครับแล้วดึงตัวขาที่ติดกับโช๊คอัพไปติดที่ขากับวงกบได้เลยนะครับตัวนี้หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยตอนเราเปิดตัวขาจะอยู่ที่90องศาพอดีนะครับ เรามาลอง test สำหรับตัวโช้คอัพที่ติดตั้งแบบถูกวิธีกันดูนะครับ จะเห็นได้ว่าประตูมีการปิดแบบช้าๆ และค่อยๆ สนิทก่อนจะถึงตัววงกบนะครับ อันนี้เป็นการปิดที่ถูกต้องนะครับ การปิดแบบนี้จะช่วยลดการกระแทกของตัวบานประตูและวงกบได้อย่างดีเลยครับ หลังจากที่ลองใช้งานแล้ว ถ้าไม่ติดปัญหาอะไรก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ